สวยครับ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 โอ้โหต่อเนื่องครับอืม ก็ดี มากราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว skin ของ Zip นะครับผมซึ่งจะเป็น skin ที่ได้จากกิจกรรมที่เราไปร่วมสนุก ในการซื้อพวกแพ็คแพ็คอะไรนะแพ็ค แพ็คเอ่อพวกฮีโร่อะคุ้มนะก็ไปซื้อได้มันจะมีของมีน่ากับของ ตัว Zip นี้ที่เราได้ฟรีมานะจะเป็น skin limited เฉยๆไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษ ก็คราวที่แล้วผมเพิ่งลงคลิปของมีน่าไปเรียบร้อยแล้วก็ลองไปติดตามดูกันได้นะ โอเคมาเริ่มกันแล้วนะครับผม เราก็เล่นตำแหน่ง support เหมือนกันนะ ก็ skin นี้ก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะแค่แค่จะมีไอตัวของชุดที่มันใส่อยู่ แค่นี้เลยที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ชุดค่อนข้างเท่นะดูฮิปฮอปขึ้นมาเลย ผมลืมไปอย่างน้อยผมต้องอัพน่าจะอัพ skill นั้นก่อนวะ skill skill หนึ่งก่อน ถ้า skill สองนี้เราไปนั้นดีกว่า ก่อกวน buff ฝั่งตรงข้าม
<laughs> Yeah, boy.
เอ้า
Huh?
เฮ้ย ไม่หันหันหลบก่อนเมื่อกี้ โอ้โหอุตส่าห์รอนี่ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม เฮ้ยไม่นะไม่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โถเอ้ยหันผิดด้านแม่งเสียเลย เกือบตาย ไปมังกรมังกร สวยครับ ทำไม ไวโอฝั่งนี้นิ่งเลยวะ เสร็จโจรอย่างนี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มานาหมดเร็วมาก อืม มานาไม่มีไม่น่าละทำไมเราไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้ สวยครับสวยครับเฮ้ย เสียดายค่ามันไม่ได้เมื่อกี้
You have been defeated.
เชี่ยไม่โดน ช้าไปก้าวหนึ่ง ไม่งั้นพอได้สตันมาหน่อย โอเค
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มันก็ยังถือว่าเป็น support ในใน patch นี้ที่ยัง น่าน่าจับมาเล่นอยู่นะ ถ้าไม่โดนแบนนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆเลย เพราะตัวมันค่อนข้างถึกก่อกวนได้ แล้วก็ ซี ซี ก็มีช่วยเพื่อนทำจังหวะได้ ยังเป็นตัวที่น่าแบนอยู่ ซิปกับตีมี่อ่ะ ยังยืนหนึ่งตรงนี้
An enemy has been defeated.
มีประโยชน์
Ultimate.
อ้าวเฮ้ย นั่นไงเป็นนั้นนะ เฮ้ย เดี๋ยว หายไปไหนวะ อึ้งเลย อยู่ดีแม่งซิป ซิปวะไอ้วิบหายเฉย โธ่จังหวะแม่งโคตรโคตรแย่เลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่จับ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 ดีนะ แต่ว่าจับไม่ดูเพื่อนไปหน่อย อืมเสียดายเสียดายไปนิดนึง สวย
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โอ้ไม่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  work ละถอยก่อน โอ้ยช่ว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 ย สวย โอ้ my god ช็อกดีนะมันช็อกมาช้าไปนิดหนึ่งเมื่อกี้ สวยครับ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 โอ้โหต่อเนื่องครับอือหือ พอดี มีคลิปให้ด้วยอ่ะ
Triple kill. Shut down. Your team has destroyed a tower.
โอเคป้อมกลางได้ ไปจ้าไปจ้าอย่าห้าว โอ้ฟัก โอ้โอ้โอ้ฟักดีแล้วจับกูดีแล้วอืมเยี่ยมพอดี แล้วหายไปอีกสองอีกสองตัววะ ขอกลับก่อนนะเดี๋ยวมา
The great dragon has been summoned. An enemy has been defeated.
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
Onslaught.
สวย อืมเกือบตาย เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาเว้ยใครจะอยู่ก็อยู่ อ่ะอยู่ก็ได้อยู่ต่อก็ได้ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ
An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower. Shut down.
เชี่ยชิบหายแล้วโดนชัตดาวน์ ถอย ถอย เกือบจบได้แล้วนะเมื่อกี้เสียดายจัง เอาเอาน่าสนใจ น่าสนใจ น่าแกล้งจังเลย เฮ้ยไม่ทัน สวยจะเอ๋สวัสดี ไปไหนไม่รอดแล้วแหละ yes เฮ้ย ไม่ถึง อื้อหือ อ่ะเอาป้อมละ คนจริงตีป้อมเว้ย แตกไหม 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 แตก แตกก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครจบเลย อือหือ นิดเดียว เผื่อทำไม ลิงแม่งจะคิวไปถึง ยี่สิบ ตัวเลยหรือไงวะเนี่ย รวมแล้วก็ดันไปเลยนี่ ถ้าดันได้ก็คือได้ เฉย นั่นไง เล่นยากแล้วคราวนี้ สวย สวย เออ เนี่ยมันต้องค่อยๆเข้ากันอย่างเงี้ย จบเลย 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 เอาแล้วแม่งไอรีมาจากไหนวะ เออ เดี๋ยวนี้มึงโผล่มา น่ะ ว่างแหละ เวลามันเหลือ โอเค แม่งเกือบไปละ Victory จ้าเอาไปเลยจ้ามันฆ่าไปยี่สิบกว่าตัวได้รู้สึกเมื่อกี้ เอ็ม วี พี โอ้ฆ่าไปยี่สิบสามตัวไปโกรธใครมาวะเนี่ย